นิยายรัก เรื่อง หัวใจดวงนี้เพื่อเธอ โดย Anutta ตอนที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา นายวัฒนาเงียบหายเข้ากลีบเมฆ แอนโทนียังคงทำงานที่โรงแรมตามปกติโดยมีพิงค์คอยดูแล ทุกอย่างผ่านการควบคุมของแองเจล่าที่ยังเช็คทุกอย่างผ่านกล้องที่เชื่อมต่อมายังโน้ตบุ๊กส่วนตัว นนภัทรไปๆมาๆระหว่างรีสอร์ทและบริษัทชานเมือง แม่อ้อยมาอยู่กับแองเจล่าโดยมีแนนตามมาคอยเป็นลูกมือเพราะแม่อ้อยชื่นชอบฝีมือในการทำงานและความโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนอื่นๆ พงษ์พัฒน์และโรจน์ยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขันโดยเฉพาะเวลาที่นนภัทรไม่อยู่ บุญช่วยมีคนของตนคอยลาดตระเวนบริเวณโดยรอบไม่มีใครบุกรุกเข้ามาได้ เนื่องจากจะมียามที่ทรงประสิทธิภาพ เป็นเจ้าสุนัขบางแก้วที่ไวต่อกลิ่นและสิ่งผิดปกติ การเตือนภัยของมันจึงมักจะรู้กันโดยทั่วถึงความผิดปกติ จนไม่มีใครกล้าย่ำกรายเข้ามาในพื้นที่ แองเจล่าเดินดูน้ำตกโดยมีแนนไปด้วยในยามบ่าย พบนักท่องเที่ยวแบบครอบครัวลงเล่นน้ำโดยมีคนของรีสอร์ทเฝ้ายาม เนื่องจากน้ำที่เย็นจัด อาจมีนักท่องเที่ยวเป็นตะคริวจะได้มีคนมีทีมคอยช่วยเหลือ โชคดีที่ไม่ใช่แอ่งน้ำที่กว้างมากนักดูแลได้ทั่วถึง ป้ายเตือนเองก็ใหญ่พอให้นักท่องเที่ยวอ่านและทำตามกฎได้เป็นอย่างดี มีเสียงเอะอะโวยวายของนักท่องเที่ยว จึงเดินตามไปดูบ้านพักหลังเล็กหลังเล็ก มีนักท่องเที่ยวและลุงบุญช่วยมุงดูงูเขียวที่กำลังรัดตุ๊กแกตัวเขื่อง ตรงกำแพงบ้าน นักท่องเที่ยวบางรายหยิบกล้องวิดีโอมาถ่ายทำบางคนก็ต่อว่าว่าทำไมเราไม่ช่วยตุ๊กแก ลุงบุญช่วยแกก็ขำและบอกเพื่อให้ความรู้ มันเป็นวัฏจักรของสัตว์ เป็นห่วงโซ่อาหาร งูเขียวไม่ทำร้ายคนแค่มาหาอาหารกิน ส่วนตุ๊กแกเป็นอาหารของงูเขียว ตุ๊กแกสร้างสร้างรังและลูกทำลายความสวยงามของบ้าน ถ้าเราไปช่วยมันตุ๊กแกก็จะสร้างครอบครัวจนใหญ่โต จนเราควบคุมมันไม่ได้ เราห้าม ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าใจร้าย แต่มันเป็นวัฏจักรเป็นห่วงโซ่อาหารเหมือนคนกินปลา ทุกคนเข้าใจแต่ยังรู้สึกกลัว แต่เมื่องูกินตุ๊กแกแล้วมันก็ไปตามทางของมันเป็นอย่างที่บุญช่วยบอกไม่ผิดเพี้ยน ส่วนเรื่องสัตว์มีพิษเป็นอีกเรื่อง อย่างเช่นตะขาบหรืองูก็จะมีวิธีป้องกันโดยขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวอีกที ซึ่งก็มีป้ายเตือนตลอดทางของรีสอร์ท ขอแค่ปฏิบัติตามเพียงเท่านี้ แนนเกาะแขนแองเจล่าทำท่าขนลุกเพราะไม่ชอบงูและตุ๊กแกเป็นทุนเดิม แองเจล่าหัวเราะเบาๆจนนนภัทรเดินเข้ามาหาเธอที่ยังคุยกับลูกค้า เขาหอมแก้มเธอแล้วพากันเดินกลับไปที่ห้องอาหารเล็กๆที่มีระเบียงโผล่ออกมานอกตัวเรือนเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างเต็มที่ เบื่อหรือยัง อยากกลับกรุงเทพไหม เธอยิ้มให้สามีที่ตักเนื้อปลานิลเผาหอมกรุ่นควันฉุยใส่จานของเธอแล้วเธอก็เอ่ยขอบคุณ ยังค่ะ ฉันชอบที่นี่ ขออยู่อยู่ต่ออีกนิดได้ไหมนะคะ เขายิ้มรีบพยักหน้าเมื่อเธอทำเสียงอ้อน เขาไม่ขัดอยู่แล้วในเมื่อเธอชอบ แถมเธอยังดูสดใสอารมณ์ดีกว่าตอนที่อยู่บ้านที่ถูกตีกรอบอยู่แต่บริเวณคับแคบ มื้อนี้แค่ปลานิลเผาตัวเดียวกับผักสดจานโตก็อิ่มกันถึงเย็น แต่จู่ๆก็มีหน่วยงานของรัฐมาขอตรวจพื้นที่ เพราะ เพราะหาว่าเราบุกรุกพื้นที่ป่า ข่าวไม่สู้ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่เข้าใจเพราะเดิมที่นี่เป็นบ้านคน มีโฉนดที่ดินถูกต้องตามกฎหมาย ลุงบุญช่วยยืนหยัดเป็นปักหลักทำให้ทำหน้าที่เพราะเป็นคนพื้นที่ หากรีสอร์ทบุกถูกบุกรุกก็เท่ากับแกบุกรุกมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า จนบรรดาเจ้าหน้าที่ต้องล่าถอยไป แต่ยังมีเรื่องใหม่เข้ามาแทนที่ เมื่ออยู่ๆก็พบยาเสพติดเป็นกัญชาหลายมัดที่ไม่รู้ที่มาที่ไป จนพงษ์พัฒน์และโรจน์ต้องมาพาแองเจล่ากลับกรุงเทพ เพราะนนภัทรห่วงความปลอดภัย ระหว่างทางกลับระหว่างติดไฟแดงมีรถพุ่งชนรถของแองเจล่าจนรถพลิกคว่ำ ชายร่างใหญ่สองคนทำทีเป็นพลเมืองดีอุ้มแองเจล่าไปส่งโรงพยาบาล ขณะนั้นโรจน์ก็จำได้ว่าชายหนึ่งในสองคนเป็นคนของวัฒนา คุณแองจี้ โรจน์ตะโกนเรียก